สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็หิวแล้วใช่ไหมก็จะมาทำซัมกยอบซัลนั่นเองค่ะ หรือว่าที่ภาษาไทยเรียกว่าหมูย่างเกาหลีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยส่วนประกอบจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ส่วนผสมแรกที่สำคัญเนาะเอาไว้ทำซอสค่ะ ก็มี4อย่างนี้ด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือโคชูจัง
เปิดให้ดูสภาพด้านในเละมากโคชูจังพันปีของเราค่ะ
ssam จังค่ะ จริงๆกินอันนี้เฉยๆก็ได้เนาะแต่เราว่ามันเค็มไปนิดนึงก็เลยเอามาผสมกับอันนี้ด้วย น้ำมันงากระเทียมค่ะ เอาไว้ใส่ในซอสเนาะต่อไปคือของที่จะอยู่บนเตาปิ้งค่ะอันดับแรกที่สำคัญเลยคือหมู
อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นเนาะบอกร้านเขาก็ได้ว่าเอาแบบหมูสามชั้น จริงๆมันจะได้เป็นแผ่นยาวๆ แต่ว่าอันนี้หั่นออกมาแล้ว ได้ประมาณนี้ แต่ก็กินได้เหมือนกันค่ะ
อันนี้จริงๆเป็นสันคอหมู จริงๆไม่ใช่ซัมกยอบซัลหรอกแต่ว่ากินแล้วก็อร่อยเหมือนกันก็เลยเอามาด้วย หัวหอมใหญ่หรือหอมหัวใหญ่นั่นแหละปิ้งแล้วก็หวานๆอร่อยดีค่ะ กิมจิ จริงๆควรจะใช้กิมจิยี่ห้อเกาหลีมากกว่าเนาะแต่อันนี้ซื้อมาแบบญี่ปุ่นมาเพราะหาไม่ได้แล้ว ไม่รู้มันจะเปรี้ยวหรือเปล่าแต่ก็ลองดูค่ะสำคัญเลยก็คือผักกาดหอมนั่นเอง ก็เลือกแบบใบใหญ่ๆเนาะจะได้หอมมันๆ
อันนี้เป็นผักกาดหอมโอ้ยหล่นผักกาดหอมส่วนจริงนะคะ
ขี้ กรรไกรต้องเป็นกรรไกรทำอาหารนะคะ กระทะที่เรา import มาจากเกาหลีเลย
ตรงกลางก็จะมีรูให้น้ำมันมันไหลลงไปด้วยค่ะ
น้ำมันก็จะไหลออกตรงนี้เราก็จะเอาอันนี้ไปรองน้ำมัน นั่นเองค่ะ
ก็จะเป็นเตาพกพาเตาปิกนิก
ถ้าใครไม่มีอันนี้ก็จริงๆก็ใช้กระทะก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำมันก็จะเจออยู่ตรงกลาง แล้วก็หาทางกำจัดออกเองแล้วกัน อันดับแรกก็จะมาเริ่มผสมซอสเลย
ก็โคชูจังประมาณนี้ละกันนี้เรากินกันเยอะ
ไปก็จะเป็น ssam จัง
ใส่ลงไปเหมือนกันค่ะได้เพราะมันแอบเค็มอยู่นะใส่ลงไปที่ต้องใช้สองช้อนใส่กระเทียมให้หมดเลยสุดท้ายก็คือน้ำมันงาค่ะ อร่อยใส่เยอะเลยแต่ก็อย่าเยอะมากนะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใส่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
ก็เอานั้น
โอเคจะได้แล้วซอสค่ะ เปิดไฟนั่นเอง
แม่ เปิดไฟเสร็จแล้ว เอาลงไปสักส่วนหนึ่ง ชอบกินหอมใหญ่
เอาหมูลงเลย หมูนี่ก็แข็งเหลือเกิน เฮ้ย
อันนี้มันสักหน่อยเนาะ
เออแบบหน่อยเลย
ชมกันอยู่เลย
ที่การกินนะคะ ก็ใช้ผักกาดใช่ไหม ใช้ผักกาดแล้วก็ผักที่เราปลดปลานี่วางทับลงไป ใส่ลงไปนิดนึง หมู ห่อ แล้วก็ห่อนะคะ ที่เรียกว่าssamนั่นเอง สิ่งท้าทายก็คือต้องกินให้ได้หมดในหนึ่งคำ คำใหญ่มากค่ะ <laughs> อร่อยมาก